นี่ครับเรามาเจออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นอเมริกัน muscle
ไม่ไม่ถึงกับ muscle
ไม่ถึงเลยครับพี่ นี่อยู่กับพี่เจ้าของพอดี
เออ
สวัสดีครับพี่
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่อ้ำครับพี่อ้ำ
พี่อ้ำนะครับนี่เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
Ford
Capri
Ford Capri มันยังไม่ถึง
Capri
muscle เหรอครับพี่
ไม่ถึงครับเป็นเป็นรถเหมือนกับเป็นแนวยุโรปเป็นออสเตรเลีย
เป็นออสเตรเลีย
ใช่ครับเป็น
อ
Ford Capri เป็นเป็นเป็น
ื ม
Ford Ford ทางยุโรปแล้วกัน
เป็น Ford ทางยุโรปนี่สังเกตจากพวงมาลัย
ใช่ Ford ทาง อ่า
ขับขวา
ใช่
แบบว่าอารมณ์แบบอารมณ์แบบสไตล์แบบบ้านเราอะขับง่าย
อ่าอ่าประมาณนั้น
ขับขวา นี่
ใช่
แล้วเดิมๆมันมาเป็นทรงไหนอะพี่ ที่พี่พี่อ้ำได้มา
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นคันที่สอง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับคันแรกพี่มีคันหนึ่งก็คือได้มาจากพี่ๆแถวแถวนครชัยศรีเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอันนั้นคือมันผูกอันนั้นก็คือจัดเลยจัดคืออยากได้คือใจจริงคือเราชอบรถเมกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเราชอบรถเมกันอยู่แล้วอยากได้
ครับ
Mustang สมัยเด็กๆเราเคยดูหกสิบวิแล้วมาเจอรถคันหนึ่งที่เฮ้ยมันโคตรเท่
ครับ Gone in sixty Seconds
ใช่
อ่า
อ่า นั่นแหละเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคือรถอะไรมันสวยมากๆเลยอ่าเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมีสักคันหนึ่งแต่พอเราไป
ครับ
search ดูเมื่อสมัยก่อนมันจะไม่มี Facebook อะไรนะ
ครับ
ก็ไปดูอ่าพวกตลาดรถไปเจอรถเขาเรียกว่า Mustang
อ่า
อ่าพอไปเจอปุ๊บด้วยราคาที่เป็นวัยรุ่นด้วยราคาที่แสนปลายๆเมื่อสมัยเมื่อประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้โหแสนปลายๆนะครับ
ใช่ Mustang เมื่อสมัยก่อนคือเราแตะต้องไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยไปหาดูจนแบบดูหลายๆรุ่นทั้งรถญี่ปุ่นรถอ่าพวกรถยุโรปรถอะไรเงี้ยก็ไปดูพวกกาแลนบ้างอะไรอาที่มันคล้ายๆอ่าแลมด้าบ้างอะไรบ้างเออจนรู้สึกว่าเอ้ยมันยังเป็นญี่ปุ่นอยู่
อ่า มิตซูกาเลน
จ้าใช่
อ่า
จนไปเจอคันหนึงที่เขาโพสต์ขาย
ครับ
นะครับก็คือเขาบอกว่าเป็น Ford Capri
ครับผม
เพิ่งทรงอะไรต่างๆมันมันพอได้
อ่า
อ่า อันนั้นเป็นคันแรกก็คือได้มาสภาพแบบผุจนมาถึงที่บ้านเลยคุณพ่อถามบอกว่าลากมาเลยจอดหน้าบ้านปุ๊บพอขับไม่ได้คืออย่าพูดว่าขับเลยนั่งยังไม่ได้เลยคือพื้นทะลุทุกอย่างเลย
ครับพี่ <laughs> โอ้โห
เออพ่อถามว่าซื้อมาปลูกสะระแดด แล้วก็ทำแล้วก็เข้าอู่ครับไปทำแปลงอะไรเงี้ยจนสุดท้ายคือระหว่างทำอยู่มีคนมาขอซื้อ
<laughs> อายะ
อ่าเราก็เลยขายขายโปรเจกต์ไปพร้อมเครื่องเพราะอะไรต่างๆก็แล้วก็มาเจอคันนี้ก็
ครับพี่
ต้องบอกว่าได้จากเพชรบุรี
อ่า
ก็ได้มาสภาพสมบูรณ์ไหมก็เครื่องเดิมประมาณตอนแรกๆเครื่องเดิมเนาะใช่ก็ขับมาใช้ระยะเวลาจากปกติจากเพชรบุรีมากรุงเทพนี่ก็ประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ครับพี่ สองชั่วโมงกว่า
อ่าผมขับมาประมาณเกือบเจ็ดชั่วโมง
ๆเกือบเจ็ดชั่วโมง
เพราะว่ารถมันก็จะดับ
ผมรู้ว่าไปเชียงใหม่
ใช่เพราะว่าขับไปดับไปขับไปดับไปทำอ่าอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นก็ได้
โอ้ แสดงว่ายังมีความฝังใจความชอบในรุ่น Ford Capri อยู่ถูกไหมพี่
ใช่
เลยเลยได้กลับมา
ครับเพราะว่า ใช่เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเราก็เงินเราคงไปไม่ถึงด้วยสมัยนะ
สมัยนั้น
ใช่
แสดงว่าสมัยนั้น Mustang ยังสูงอยู่ถูกไหมครับพี่
โอ้สมัยนั้นถือว่าสูงครับราคาแสนไปปลายล้าน
อ่า
จนตอนนี้ น่าจะประมาณสามสองกว่ากว่าขึ้นไปแล้ว
อ๋อ คือถ้าเป็น Mustang เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น muscle car แล้ว
muscle car อ่า
อ่า แต่อันเนี้ยอารมณ์แบบสไตล์แบบว่าเล็กลงมาหน่อย อารมณ์แบบรถบ้าน รถใช้งาน
อ่ารถใช้งาน
แบบแบบว่าเขาเรียก fastback แบบใช้งานนะครับพี่อืม
ใช่ครับแต่ว่าทรงอะไรต่างๆแล้ว
แต่ทรงมันคือได้เลยนะพี่
ประตู อ่า
และยิ่ง
ก็ทำไปเยอะครับ
ยิ่งพี่ทำเป็นคาดลายเนี่ยมันเหมือนได้เหมือนมีแรงบันดาลใจมาจาก Mustang ด้วยไหมครับพี่ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับทุกอย่างครับก็คือเราได้แรงบันดาลใจแล้วก็เราผ่ารถผ่าอะไรคือเป็นพูดง่ายๆคือเป็น
อืม
custom เลย
เป็น custom อ่าง่ายคือพี่เป็น custom สไตล์พี่เองเลย
ถูกต้องครับ
คือแบบว่าภาพในหัวแบบที่เราเคยดูแต่เด็กๆเราก็เอามาใส่อย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ก็เป็นแบบทำออกมาในรถในฝันเลย
ใช่ถูกต้อง
จนออกเป็นท่านี้
ใช่
แล้วสีเดิมๆมันสีแดงเหรอครับพี่
ใช่ครับมาตอนแรกก็เป็นสีแดงเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรถรถเก่ามันต้องแม่สีแหละต้องสีแดงสีเหลืองสี
โอ้โห มันต้อง อ่ามันต้องสีสดๆอ่าอู้แต่ของพี่นี่คือสดมากนะ
อ่าน้ำเงิน อ่า ใช่
อันนี้คือมันแดงของ Ford เลยครับพี่
ใช่ครับแดง Ford
โอ้โห
แต่ว่าทำมานานแล้วครับน่าจะ
คือมัน
<laughs> ขึ้นเบ็ดบ้างเพราะว่าขับตากฝนบ้างโดนแดดบ้างเพราะว่ารถใช้งาน
อืมเพราะว่าพี่ก็ขับขับเป็นแบบว่า
ใช่
ขับเขาเรียกว่าขับแบบเล่นเลยอะขับเที่ยวเลยแต่มันเป็นรถที่น่าขับนะครับพี่พอพี่ทำมามันดูมีความร่วมมีอะไรร่วมสมัยด้วยนะพี่
ใช่ใช่ใช่ขับเล่นเลย ใช่ครับคือทุกอย่างทำหมดเลยช่วงลงช่วงล่าง
นี่ ทำใหม่หมดแล้ว
ใช่ทุกอย่างหมดเลยครับ
ช่วงล่างด้วยเหรอครับพี่
ทำช่วงล่างหมดเลย
ช่วงล่างเป็นของอะไรครับพี่
ช่วงล่างคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นของรถนะคืออ่าได้รู้จักกับอู่รุ่นน้องนะครับก็คือรุ่นน้องเขาทำเกี่ยวกับรถแข่งอยู่แล้วด้วย
ครับ อ่าฮะ
เขาก็เขาก็ขึ้นสเปซฟิล์มใหม่สร้างใหม่เลย
อ๋อเข้าใจแล้วคือ custom เลยที่พี่บอกว่า custom เนี่ยคือ
custom เลย
custom ยันช่วงล่างเลย
ใช่
อ๋อผมนึกว่าเอาแบบช่วงล่างรุ่นนี้รุ่นนี้มาแปลงไม่ใช่
อ่าใช่ครับ
แต่คือ custom เลย
ใช่แต่ว่าถามว่าเอารุ่นรุ่นรุ่นนั้นรุ่นนี้มาแปลงใช่ไหมใช่ก็อย่างลูกปงลูกปืนอ่า
อืม เอามาแปลงไอ้ที่มันแบบว่าตัวที่มันโหดกว่าสมรรถนะดีกว่าเอามาใส่แต่
รุ่นใหม่ๆใช่ครับพวก Super Lean อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
บ้างอ่า
แต่คือแค่เราเอามาจากหลายรุ่นเราเลยระบุระบุไม่ได้
ใช่ ใช่
ก็เลยเป็นรถ custom ไปโอ้โห
ใช่ เพราะว่ามันดีอย่างหนึ่งคือพวกรถพวกนี้คือถ้าเกิดสมมติไปเสียกลางทางเราถอดปุ๊บช่างสามารถเทียบรุ่นได้เลย
อ่า
ใช้ได้เลย
แสดงว่าพี่ทำช่วงล่างขนาดนี้เครื่องต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
เครื่องธรรมดาครับเป็นเครื่องเครื่องโตโยต้าครับ
<laughs> เครื่องก็คือเป็นเป็น
เป็นสาม เอส
หัวฉีดแล้ว
ใช่หัวฉีดแล้วแล้วแปลงเสร็จ
อ่าดีเดี๋ยวให้พี่อ้ำเปิดให้ดู อูพวงมาลัยขวาด้วยนะครับนี่ โอ้ภายในก็อู้ภายในก็คือ เป็นแบบคุมโทน
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมดูเครื่องก่อนนี่ โอ้ อู้อุ้ยเก็บโล่งด้วยครับพี่
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับสวยงามมากอันนี้เป็นเครื่อง สาม เอส
สาม เอส เอส อี
สาม เอส เอฟ อีโอ้โหและอันนี้คือแบบว่าตีมาบังหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับสร้างอันนี้
ของอารูชีต
อาลูชีตน้องพงษ์
นี่ โอ้ โหแล้วโล่งมากแบตก็คือไว้ไว้ข้างหลังครับพี่โอ้โห
ใช่ ไว้หลังใช่ครับแบตกับถังน้ำมันอยู่หลัง
นี่นะครับเก็บโล่งสายโตโยต้าในบอดี้ Ford นะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเนียนมาก โอ้โหอันนี้พี่ก็ล้างตลอดเลยครับพี่ห้องเครื่องมันเอี่ยมมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่กาเครื่องก็คือวางที่ที่ช่างแซมคุณแซมก็คืออู่มิตซูอยู่ที่
โอ้โห โอ้โห สมบูรณ์มากอ่ะ
สายหนึ่ง
ครับพี่
อ่าครับผม
อืม
จริงๆแล้วคือเขาเขาเขาไม่ได้รับวางก็คือ
เป็นเครื่อง เครื่องโตโยต้า
ใช่
ใน Ford โดยช่างวางมิตซูเป็นยังไงครับผม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ที่
นี่แหละครับ header อะไรต่างๆก็ดัดทรายทุกอย่างหมด้
โอ ผสมผสานนะครับ
ใช่ใช่
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรถ custom จริงๆ
อืม
เพราะว่าพี่ทุกอย่างนี่พี่ custom มาจากภาพในหัวหมดเลยนี่โป่งก็เป็นโป่งเรียบนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สไตล์แบบเรโทรคลาสสิก
อ่า
อลูมิเนียม
ใช่อลูมิเนียมจากอลูชีต
อลูชีเหมือนกัน
คือ พูดง่ายคือทั้งคันพวกอลูมิเนียม part อ่าคอนโซลอ่าคอนโซลกลางอะไรต่างๆ
ครับพี่ อ่า
ก็คือจากอลูชีตหมดเลยหางหลัง
โอ้โหทุกอย่างนะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวผมไล่ให้ดู ล้อครับพี่ล้อ
ล้ออันนี้เป็นล้ออ่าของ น่าจะเป็นของของอะไรผมจำไม่ได้แล้ว
ล้อเลดิพี่
เลอ่า อ่าน่าจะไม่ใช่เลนะเพราะว่าพี่เอาไอตัวฝาฝาดุมมาใส่
อืมอุ้ยแต่มัน อ๋อดุมดุมเออแต่อารมณ์คล้ายๆ นี่เลยนะพี่ แบบว่า
อ่าคล้ายๆกับคล้ายๆกับเมกันเลซิ่งครับ
คล้ายๆเมกันนะพี่นะอ๋อ
ใช่แต่มันจะออกเป็นกล้วยนิดนึง
เออ ใช่พี่เป็น
ใช่ครับมันจะเป็นกล้วยห้าหวี
กล้วยกล้วยกล้วยหวีใหญ่
ใช่กล้วยหวีใหญ่ห้าหวี
แต่ว่าลึกลึกล้อลึกขนาดนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นอะไรเหมือนกันพี่
อ่า
อ๋อแต่ดุมเนี่ยคือดุมเล ไอ้ฝาปิดเล
อ่าฝาปิดฝาปิดอ่ามันสวยครับมันเป็น
อ๋อ นี่ไงพอพี่น็อตล้อเลนี่ไง
อ่า
อ่า เป็นล้อสิบหกใช่ไหมพี่
ล้อสิบหกใช่ครับ
อ่าล้อสิบหกนะครับ
ใช่ครับหน้าแปดหลังสิบ
อืม หน้าแปดหลังสิบ อืมแล้วนี่นี่โช้ค โช้คก็เป็นโช้คซิ่งแล้วนี่พี่
ใช่ครับเป็น strut
เป็น strut ของอะไรครับพี่
อ่าหน้าตอนแรกว่าตอน
custom มาเหมือนกันเลยผมว่า
ต้อมมาใช่น่าจะตอนที่ซื้อมาเขาบอกเป็นของ R R X เจ็ด
อ้าว
ใช่ครับ
custom มาหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ ข้างหน้านี่อลูมิเนียมชัดๆเลย
ใช่ครับ
custom มานะครับ
สร้างหน้าใหม่เพราะว่า <coughs> หน้าเดิมมันจะเป็นไฟเหลี่ยม
อ่า
ว่าความพิเศษของ Capri คือมันหาไฟมุมยากครับมันไม่มีไฟมุมไฟมุมมันหายากมากๆใช่
ครับพี่ หายากมาก
ก็เลยว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้ไฟกลมอ่ะเราก็เลย custom
อ๋อ
โดยอลูชีตเหมือนเดิม
อ๋อเดิมๆมันเป็นไฟเหลี่ยมเหรอครับพี่
เป็นไฟเหลี่ยมใช่ครับ
อ๋อแต่เราเอาไฟกลมอารมณ์ Mustang ที่เป็นไฟกลมๆมาอ่าแต่ของพี่เป็น
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
แอล อี ดี ด้วย
อ่าเป็น แอล อีดี
เฮ้ยถ้าโคม custom โคมเป็น แอล อี ดี เลยเหรอครับพี่ หรือว่า
อ่ามันเป็นมันเป็นมาทั้งดวงนี้อยู่แล้วครับ
อ๋ออย่างนี้อยู่แล้วเหรอพี่โอ้สำเร็จรูปเลย
ใช่เป็น ใช่
อืม
ก็ง่ายหน่อยเวลาไฟลงไฟเลี้ยวเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟเลี้ยวข้างๆบางทีเรารถหน้าไม่เห็นเนี่ยเราก็เลยพอเวลาเลี้ยวปุ๊บมันก็จะเห็นด้านหน้าด้วย
ครับ อ่า
เลี้ยวด้วยอารีด้วยอยู่ในดวงเดียวกัน
อยู่ในดวงนี้เลย ดูเข้าเลยนะพี่ คือดูแบบมีความแบบว่าทันสมัยขึ้นมานะพี่ ไฟ ใช้งาน แอล อี ดี เอา อันนี้คือ อันนี้คือเดิมๆไหมครับพี่
อ่าไหนครับ
ชายลิ้นเหล็กล่าง
อ่าไม่ครับอันนี้ตีขึ้น
ตีขึ้นเหมือนกันเหรอครับพี่
ใช่ครับตีขึ้นมาเหมือนกัน้
โอ เป็นเขาเรียกว่าคางนะพี่นะ
ใช่ครับผมเป็นหน้า
เป็น เป็นงานเหล็กใช่ไหมพี่
งานเหล็กครับ
อ่า เป็นเหล็กนะครับ นี่ แล้วก็คือค่าค่าลายขาวเนี่ย คือเขาเป็นเขาเรียกเลนเลนซิ่งลายเขาใช่ไหมพี่
อ่า
ขึ้นมาตั้งแต่นี้เลย
ใช่
มานี่เลยนี่ครับ มายาวไปถึงนู่นเลย
ใช่
โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวให้ให้พี่พาดูภายใน
อ่ะเปิดได้เลยครับเปิดดูเลยเชิญเลยครับ
โอ้นี่ โอ้โห ทุกอย่างนะครับ นี่อลูมิเนียม
ใช่ครับอลูชีต
โอ้โห ขึ้นใหม่หมดนะครับ
ใช่
แต่ยังคงความเป็นเดิมไว้
อ่า
อันนี้คือเดิมๆหรือหุ้มใหม่อะพี่
อันนี้หุ้มใหม่หุ้มใหม่
หุ้มใหม่
ใช่ครับของหุ้มใหม่
อ๋อแสดงว่าเราอยากได้โทนนี้
ใช่ครับเราอยากได้แดงน้ำตาลเพราะเป็นคนชอบน้ำตาลอยู่แล้วเป็นคนชอบโทนน้ำตาลอ่าเป็น off-tone อยู่แล้ว
น้ำตาล อ๋อพี่เป็นคนชอบสีนี้ มันไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่น้ำตาลเพียวแล้วพี่มันน้ำตาลแบบมี
ใช่ใช่มันจะดูเลอะๆหน่อย
มีความมี
<laughs> ไม่ใช่
ใช่ มี detail พี่ต้องบอ กว่ามี detail
detail detail อ่าโอเค
โอ้นี่นะครับทั้งคันนะ
ใช่ครับผม
นี่เป็นน้ำตาลแซมดำๆอยากได้โทนนี้เลยอุ้ยแต่มัน
ใช่น้ำตาลแซมดำๆ
match นะพี่แดงกับน้ำตาลแสดงว่าพี่มี reference นี้อยู่แล้ว
ใช่เป็นคนประมาณนี้อยู่แล้วครับชอบน้ำตาลอ่าก็เลยรู้สึกเออมันให้มันดูดูหน่อย
แดงน้ำตาล โอ้ และประเด็นคืองานมีเนียมพี่เขาที่บอกว่าภายในเนี่ยไม่ใช่ภายในนิดเดียวนะเยอะมากนะเนี่ยดูหนึ่งสอง
ทั้งหมดครับทั้งหมดทั้งหมด
สาม
ข้างหลังด้วย
โอ้โห
แผงหลังด้วยที่มีลำโพงนะครับ
โอ้โห แล้วแบ็คอะไรเดิมๆพี่ถอดทิ้งเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับถอดออกหมดเลยแต่เก็บไว้ไม่ทิ้ง
โอ้โห อ๋อโอเคครับพี่
ไม่เก็บไม่เก็บไว้ยังเก็บไว้
โอเคครับพี่ได้อยู่ เก็บไว้นะครับ
ใช่ครับ
แต่คือเราอยากได้สตมอารมณ์แบบว่า racing ไงพี่
อ่า
โอ้โหใหม่หมดเลยนะครับพวงมาลัยอะครับพี่
พวงมาลัยอันนี้มากับรถครับแต่ว่าชอบมากเพราะว่ามันเป็นก้านลึกน่าจะเป็นของอ่ามิตซูน่าจะเป็นของพวกกาแลนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าชอบอารมณ์คือมันได้ลึก
อ่า ได้แบบว่าเขาเรียกว่าก้านยกนะพี่นะ
ก็เลยไป การยกใช่
อ่าก้านยกสไตล์รถแบบว่าคลาสสิก
ใช่ครับ
นี่แล้วก็เอ้ยแต่ผมชอบเขาเรียกว่าอะไรซาลาเปาหน้านะพี่มันดูแบบว่า
อ่าอ่า ใช่ครับ
<laughs> ดูใหญ่ดี
ใช่
นี่อุ้ยหลักเกตพี่ก็เดินใหม่หมดเลย
อ่า
wiring ใหม่หมดเลย
ใช่ครับทุกอย่างใหม่หมดเลยคือ
ขึ้นขึ้นใหม่หมดเลย
ใช่ครับทุกอย่างเดินสายไฟ้จากอ่าช่างแซมหมดเลย
โอ โอ้ละ
ที่สายหนึ่ง
คือพี่ทางแซนรับจบเลยแต่เป็นคนอู่ทำมิสู
ใช่ครับรับจบเครื่อง ใช่ครับเป็นอู่ทำมิตซูใช่
<laughs> สุดยอด
ถ้าเราเห็นเราจะเห็นมิตซูมิตซูคันสีเหลืองที่เป็น จี ที โอ
ครับพี่
อ่าที่เครื่องของ อาร์เอ็กซ์
อ๋อ
อาร์ เอ็กซ์ แปด อาร์ เอ็กซ์อ่าน่าจะเคยเห็นอยู่
ครับพี่ เป็นเป็นเครื่อง จี ที โอ เอ้ยเป็นเป็น body จี ที โอ แต่เป็นเครื่อง
ใช่
ไอ แปด อ่า
ใช่ครับ อันนั้นก็สุดนะ
สุดยอดอันนี้ทำใหม่หมดเลยนะครับนี่
ใช่ครับ
โอ้เป็นเกียร์อันนี้ก็คือเกียร์ออโต้ของ
เกียร์ออโต้
สามเอส แต่ว่าเรายังใช้ด้ามของด้ามของรถ
รถ
คาปีอยู่ครับพี่
ไม่ครับมามาก็คือเราดูเอาเอาก้านของรถคลาสสิกเนี่ยแหละ
อ่าอ๋อคือไม่ได้ไม่ไม่ได้ก้านเกียร์เดิมของคันนี้ใช่ไหมพี่อ่าอุ้ยแต่มัน
ใช่ ใช่ไม่ใช่ก้านเกียร์เดิมครับมันเป็นใช่แต่ว่าเราทำเหมือนให้มันเหมือนกับเกียร์ปกติเราเราจะทำแบบซองขึ้นมาอ่า
อืม แต่พี่คุมโทนไม้ยังมีความเป็นคุมโทนไม้นะเนี่ย
ใช่ครับใช่
โอ้ detail พี่เขาเยอะจริงๆนะครับ อืมแล้วสตะรถคันก่อนเนี่ยที่พี่ทำอ่ะที่พี่คันแรกอะวาง
ครับ
step ไว้ประมาณนี้ครับพี่
อ่าหลุดกว่านี้ครับหลุดหลุดกว่านี้หลุดกว่านี้ว่าไฟท้ายเป็นก้ลมเลยคือมันผสมระหว่างกับคาบีกับไอตัวคอม
นู่นกว่านี้เหรอพี่ โอ นี่นี่นี่กลุ่มกลุ่มพี่เขานะครับนี่กลุ่มพี่เขากลุ่มพี่อามอุทยานรถเก่า
ถนนอักษะ
คนรักษา
ใช่ครับ
นี่คนรักรถไฟกลม
ใช่แล้วก็
อ๋ อ
เรโทรนครปฐมเรโทร
อ่านี่นี่นี่นครปฐม
อ่า
นี่โทคานะครับ
ใช่ครับ
นี่นี่หางหลัง เป็นตูดเป็ด
ใช่ครับ
ตูดเป็ดงานอลู
อารูของอารูชิตเหมือนกัน
อ่า นี่อ่านี่ ยังอยู่นะครับ emblem มันนะพี่นะอันนี้ emblem
อ่าใช่
เก่ามาเลยเหรอพี่โอ้โห
ใช่ครับเดิมเลย
สุดยอด
น่าจะประมาณห้าสิบปีแล้วมากับรถ
อันนี้คือพี่วายวายโป่งก่อนหรือว่าเลือกล้อก่อนเหรอพี่
เรื่องล้อก่อนครับ
ใช่ไหมพี่เพราะว่ามันใหญ่แล้วพี่พี่เลยตีโป่งไปทีหลัง
ใช่ ใช่ครับหลังสิบ ใช่
โอ้
แล้วก็ฝาน้ำมันก็
อ่า
custom เอาก็คือ
custom เอา
เหมือนที่บอกเราเห็นเออเราเห็นแล้วแบบเมื่อก่อนมันเป็นฝาแบบปกติก็คือปิดเรียบกับตัวรถ
ครับ
อ่าแต่เราไปเห็นว่าเอ้ยมันสวยดีอ่ามันมีมิติ
มันดูซิ่งนะพี่
อ่ามันดูมิติปุ๊บมันดูแบบอ่า
โอ
มันจะเหมือ้นกับ Ford ตัว Mustang มันจะมีฝาที่เป็นตัว จี ที
ครับพี่ที่มันจะเขียนตรงนี้ว่าจี
อ่าจีทีห้าร้อยอ่าตัว
ที
จี ที ห้าร้อยของ Mustang มันจะฝามันจะเปิดมันจะลอยขึ้นมาข้างนอก
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เราเอาไว้ข้างนอกเนี่ยมันมันดูมีมิติ
อ่า
อ่า
โอ้สวยงามมากนะครับนี่อันนี้ก็คือได้ inspire มาจาก Ford Mustang หมดเลย
ใช่
เส้นคู่ของเขานี่พวกนี้
ใช่ครับใช่แต่คีบเดิมคีบเป็นของเดิม
อันนี้อันนี้เดิม
ใช่ครับ
นี่
ใช่
โอ้โหลงตัวมากนะครับพี่อันนี้นี่คือเป็นภาพในฝันยังครับพี่หรือว่าต้องทำต่อไหมพี่
ครับ ใช่แล้วครับ พอละ
พอแล้ว <laughs> โอ้โห
พอละแค่นี้พอแล้วครับ เพราะว่าจริงๆ Capri คือเอกลักษณ์ของมันก็คือจะเป็นเหมือนกับไนกี้ครับมันจะเป็นโค้งถ้ามันเป็นรุ่นเดิมมันจะโค้งมานี่แต่พี่ตัดเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยอ่าสเปครถมันจะไม่ได้
อ่า ครับพี่ ครับพี่
อ่าครับ
ก็คือต้องก็คือเราต้องยอมใช่ไหมพี่ตรงนี้ต้องยอมแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์เราไงพี่
ต้องยอมใช่ ใช่
มันไม่ได้ภาพในหัวเราโอ้ยเออใช่เดี๋ยวหูสัตว์มัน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 คมมากพี่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับใช่
โอ้เอกลักษณ์เขานะพี่นะ
ใช่ครับช่างก็เวลาตีโป่งก็จะไอ้นี่นิดนึงเพราะว่ามันจะมันต้องมาหลบหลบมุมให้
นี่ อ่าใช่พี่ ผมก็ว่าอยู่เพราะปกติโป่งมันจะเป็นพระจันทร์เสี้ยวมันจะลงงี้เลย
อ่า อ่า
แต่ของพี่ต้องเข้ากับรถอีกอุ้ยก็ทำยากกว่าเดิมอีกเลยพี่
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โหทั้งทั้งโอ้โหตรงนู้นตรงนู้นก็ยาก
ใช่ครับ
ตรงนู้นก็ยาก
ตรงข้างหน้า
โอ้โหนี่ detail เยอะมากนะพี่โอ้โห นี่ แต่ข้างหน้านี่คือผมชอบมาก ให้อารมณ์แบบว่า <laughs> mustang เลย
ใช่ครับเอาม้ามาใส่ตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้โหชอบมากนะครับนี่แล้วพวก ของของแต่งในเครื่องนี่ก็คือไม่มีอะไรไหมครับพี่ที่เมื่อกี้เปิดดูหรือว่าเราเน้นไม่ original เลย
original ครับคือใช้งาน
ใช้งาน อื
อ่าไม่ต้องแต่งอะไรเยอะคืออ่าดูแลง่ายไม่แนง่าย
ม ดูแลง่ายสามเอสทนทนนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ
สบายสบาย
ืม นี่นะครับเราพามาเจอคันนี้นะครับผมชอบมากไม่ใช่พี่ชอบคันคนเดียวนะพี่ผมก็ผมก็ชอบ
ขอบคุณครับ
นี่แต่แต่ว่ายุคนี้มันยังหารถได้อยู่ครับพี่
ก็ยังพอมีนะครับแต่ว่าก็ตอนหลังๆก็เริ่มคนก็เริ่มเก็บแล้ว
ยุคสองพันยี่สิบกว่าเนี่ยพี่
อ่า
ยังพอหาได้ใช่ไหมพี่
พอหาได้แต่คนก็เริ่มเก็บแล้ว
อ
เออคนเริ่มเก็บ
ืมรถจำนวนรถกับ Mustang อันไหนเยอะกันนะพี่
mustang น่าจะเยอะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยรู้จัก
มัด อ่า Ford Capri
Ford Capri
อื
อ่าอันนี้เป็น Mark One
ม Mark One
Mark One
ปีอะไรครับพี่
ปีหกเก้า
หก
หนึ่งเก้าหกเก้า
หนึ่งเก้าหกเก้าโอ้ก็คือก็คือปีก็ไล่ไล่เรียกกับ
ใช่ครับ ได้กันแยกกับ Mustang
Ford Mustang เลยนะพี่นะ
ใช่ครับใช่
นี่นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่อาม่านะครับที่มาแชร์นะครับนี่
โอ้ขอบคุณครับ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 ยินดียินดี
ดู ใครชอบแนวนี้ก็ มาดูกันได้นะครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้รถทำรถตัวเอง
อ่า
นี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ